Phoenix Tarot 2332 สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากันในหัวข้อ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณชัดๆ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณในตอนนี้ขอชัดๆนะคะ สาธุ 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 ด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้านางสาวปวีณาแสงพาดและผู้ที่พบเจอคลิปแรนดอมนี้นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขออนุญาตท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้โปรดเปิดทางบอกทีนะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทาโร่ไปสื่อกลางบอกที เขารู้สึกอย่างไรกับผู้ที่พบเจอคลิปแรนดอมนี้คะ ขอไพ่ช่วยบอกทีนะคะ ขอชัดๆ นี่เป็นคลิปแรนดอมนะคะ อาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงบ้าง ขอให้คุณเลือกรับเอาแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ เพราะว่าพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆเนี่ย มันนำพาสิ่งดีๆ มันจะนำพาความรักดีๆ เข้ามานะคะ ไพ่ที่ได้คือ ว้าว The Sun เขารู้สึกอย่างไรกับคุณในตอนนี้ คุณเป็นทุกสิ่ง คุณเป็นทุกอย่าง คุณเป็น The Sun ค่ะ คุณเป็นแสงสว่างนำทาง Wheel of Fortune เขารอเวลาแล้วได้พบเจอกับคุณนะคะ Justice อยากทำให้ถูกต้อง อยากจะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันได้รับการเปิดเผยความถูกต้องนะคะ คุณ Justice เนี่ยอยากมาหาคุณค่ะ อยากขอโอกาสคุณนะคะ The Sun ไม่คุณก็เขาอาจจะเด็กกว่ากันนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นคนที่หน้าตาดีนะคะ The Sun เนี่ย ไพ่ที่ได้คือ9ถ้วย เขารู้สึกอย่างไร ผู้ชายคนนี้เป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างนะคะ บางคนนี่อาจจะมีแฟนแล้ว บางคนนี่อาจจะโสด เพราะว่ามีคนเข้าหาเยอะ เลือกมากนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีคนเข้าหาเยอะ 9ถ้วย เป็นคนที่มีเพื่อนฝูง มีสังคม มีหน้าที่การงานดีนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ ขอชัดๆ Nine of Cups เขาอยากมาหาคุณค่ะ อยากมาขอโอกาส อยากจะมาเนี่ยหยิบยื่นถ้วยให้คุณน่ะ เขารู้สึกดีกับคุณมากเลยอ่ะ เขารักคุณนะคะ นะ Nine of Cups เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ5เหรียญ บางคนไม่ได้เจอกันเลยคิดถึงเหงาค่ะ อ้างว้างเหน็บหนาว ไม่ได้เจอเลย ผู้ชายคนนี้เดินตามผู้หญิงคนนี้นะคะ อยากมาหาคุณค่ะ คิดถึงคุณมากเลยตอนนี้เหน็บหนาวอ้างว้างนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณในตอนนี้ขอชัดๆ ไพ่พิเศษ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณในตอนนี้คะ5ถ้วย โอ้ ถ้าเขาเคยทำผิดกับคุณ เขาเสียใจนะคะ คิดถึงเสียใจ อยากมาหา อยากพูดอยากคุยค่ะ Nine of Cups โหยหา อ้างว้างเหน็บหนาว 5เหรียญ คิดถึงคุณมาก 5ถ้วย เศร้า ยังคงมองถ้วยที่ล้มไปนะคะ บอกเลย เขาคิดถึงคุณมากเลย แต่เขาทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น 9ถ้วย ทำเหมือนเขาไม่ได้รู้สึกรู้สา ทำเป็นเฉย อยู่กับเพื่อนอยู่กับฝูงไปแปดถ้วยอยากมาหาคุณค่ะ ห่างไกลกันจากกันทั้งที่ใจยังรักนะคะ คุณกับเขาเนี่ยแปดถ้วย คิดถึงค่ะ The Moon คิดถึงกลางคืนจะคิดถึงคุณมาก อยากพบอยากเจอคุณนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณในตอนนี้ขอชัดๆ ว้าว ราชินีถือเหรียญคุณเป็นคนที่เป็น number one ในใจเขาอะนะคะ ราชินีถือเหรียญมองว่าคุณเป็นคนที่ดูดี มีคุณค่าเป็นคนที่ strong นะคะ เป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเองรักตัวเองค่ะ รู้คุณค่าของตัวเองแล้วนะคะ ราชินีถือเหรียญเนี่ย เขารู้สึกอย่างไรกับคุณในตอนนี้ขอชัดๆไพ่พระ โอ้ บางคนเนี่ยเขาอยากทำให้ทุกอย่างมันถูกต้องนะคะ ถ้าเขามีใครเนี่ยเขาก็ยังทำอะไรไม่ได้นะคะ เลือกความถูกต้อง หรือถ้าคุณมีใครเนี่ย หรือถ้าคุณกับเขายังไม่มีใครเนี่ย ก็คือเขาอยากทำให้ทุกอย่างมันถูกต้องนะคะ justice และก็ไพ่พระเนี่ยก็คือ อยากมา บางคนเนี่ยเขาอยากแต่งงานกับคุณด้วยซ้ำไปไพ่พระเนี่ยไพ่พระและ The Sun เนี่ย และ Justice เนี่ย อยากแต่งงานอยากเจออยากทำทุกอย่างให้ถูกต้องค่ะไพ่พระ Justice The Sun เนี่ย โอ้พลังงานดีมากเลยอะ่ะเขารู้สึกอย่างไรกับคุณเขารอเวลาค่ะ ตอนนี้เขานิ่งมากเลยนะคะ นิ่งจริง ๆ คุณกับเขาเนี่ย ดูดินอนนิ่งอยู่เนี่ย แต่คุณเชื่อไหมในความนิ่งของเขาคือเขารอเวลาค่ะ Wheel of Fortune บอกออกมาบอกว่าเขารอเวลาที่จะได้หมุนมาพบเจอกับคุณนะคะ นะ คุณเป็น The Sun คุณเป็นทุกสิ่ง คุณเป็นทุกอย่างให้กับเขานะคะ The Sun ไพ่พระเนี่ย ถึงเขาจะนิ่งเงียบ แต่เขารู้สึกกับคุณมากนะคะ บอกเลย The Sun เนี่ยนะ คิดถึงคุณอ่ะ คุณเป็นราชินีถือเหรียญในดวงใจของเขา คุณเป็นคนที่เป็น number one นะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่รักตัวเอง รู้คุณค่าของตัวเอง ประมาณว่าอยู่เฉยๆเขาก็รักนะคะ ราชินีถือเหรียญเนี่ยเก้าถ้วยต้องการอยากเห็นหน้าอยากเจอนะคะ เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น อ้างว้างเหน็บหนาวคิดถึงคุณนะคะ เรามาดูข้อความที่เขาอยากบอกกับคุณกันดีกว่านะคะ ขอดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้ ขอชัดๆนะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทาโร่เป็นสื่อกลางบอกที ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในตอนนี้ไพ่จะบอกทีนะคะ ขอชัดๆ ฝันดีนะ คืนนี้ฝันดีนะคะ อยู่ตรงนี้ที่เธอ เขาอยากพบอยากเจอ และ อยากหยุดที่คุณนะคะ ไม่มีวันลืม เขาไม่เคยมีวันลืม เวลาที่คุณกับเขาเคยอยู่ร่วมกัน เคยคุยกัน เคยคบกันนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่เป็นอีกครึ่งของฝันของเขานะคะ เป็นคนที่เป็นคนในฝันของเขานะคะ ราชินีถือเหรียญเนี่ย อยากเห็นหน้าจริงๆด้วยอ่ะ โอ้โห เราบอกว่าอยากเห็นหน้าเขาอยากเห็นหน้าจริงๆเขาอยากเห็นหน้าคุณจริง ๆ ค่ะ คุณเป็น the star เป็นดวงดารา เป็นคนในใจของเขานะคะ และเขาแคร์คุณนะคะ คุณเป็น twin flame กันด้วยอ่ะ บางคู่บางคนอาจจะเป็นเนื้อคู่ twin flame กันนะคะ และปลดบล็อก ถ้าบล็อกกันเนี่ย บางคู่บางคนอาจจะบล็อกกันเนี่ย ก็อยากจะปลดบล็อกและมาหากันนะคะ นี่คือความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้ชัดๆนะคะ ขอบคุณทุกการเม้นต์การแชร์การไลค์การ Subscribe นะคะ ฝากกดเม้นต์กดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ